ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ <laughs> ผมจะมาต้มมาม่าให้ดูนะ นี่สูตรเด็ดของเรา ต้องสองรสนี้เท่านั้น สองรสนี้กินด้วยกันคือแบบ สุดยอดมาก ต้องลอง เนี่ย ยำๆนะ ไม่ใช่มาม่า พอน้ำเดือดแล้วก็เครื่องปรุงลงไปนะ สองอัน สองซองเลยครับ อร่อยเน้นๆ โซเดียมล้วนๆ ส่วนน้ำมันผมจะใช้แค่ของรสต้มยำกุ้งนะ ซองเดียวพอ นะ ไอ้น้ำ พอน้ำเดือดแล้วก็เส้นมาม่านะครับ สองห่อไปเลย ไม่งั้นไม่อิ่ม ใส่ผงๆไปด้วย เส้นสุกแล้วก็ ตักออกแยกก่อน เราต้องแยกเส้นก่อนนะ ไม่งั้นมันไม่อร่อย นี่ เราจะกินแค่เส้นมาม่าไม่ได้ต้องใส่เนื้อสัตว์ลงไปครับ สุกยากกว่าเพื่อนนะเนี่ยนะ นี่ ไข่ไก่ ซื้อมาจากตลาดมันแตกครับ เอาจริงมันก็ต้องใส่แหละ ประโยชน์ โปรตีน ตอกมือเดียวด้วย นี่ จากนั้นก็รอ อ่ะ พอเนื้อกับไข่สุกแล้วก็ นี่ครับ เราต้องมีผักด้วย ผักบุ้งครับ เกมเมอร์อย่างเราต้องบำรุงสายตา แล้วก็เสริมถั่ว โปรตีนจากพืช นี่เราก็มีโปรตีนครบครันแล้วนะ แล้วก็นี่ สาหร่าย ใส่ไป นี่ ผักเราสุกเราก็จะใส่เส้นที่ เราตักใส่ถ้วยไปเมื่อกี้นะ มีถ้วยไม่กินในถ้วยครับ เกมเมอร์ต้องกินในหม้อ ถึงจะอร่อย ผมใส่ไข่ไก่ก่อน เพราะผมชอบกินไข่ไก่แบบสุกๆนะ ไข่แดงสุกอะแบบเนี้ย นี่เสร็จแล้ว มาลองชิมกันดีกว่าครับ ร้อนๆอย่างนี้แหละ บอกเลย แซ่บ อืม มาจากไข่แดงกันบ้าง อืม ผักครับ สดน้ำนิดนึงครับ คุณผู้ชมอ้าปากเหรอ ใครดูดึกๆผมบอกเลยว่าตาย อืม แป๊บเดียวครับจะหมดแล้ว <laughs> อ้าปากเลยครับ อ่า หมดไปแล้วนะครับ สำหรับเมนูนี้ อาจจะโซเดียมเยอะหน่อย แต่ก็อร่อยนะครับ ไม่ควรกินบ่อย ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบนะ ไปลองต้มกันดูครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า